หนูหนูหนูร้อง
อ่าหนูร้องอ่ะ
หนูร้องคนเดียวแม่ไม่ต้องร้อง
อ่าร้องว่า โอเคโอเค
แม่ไม่ฟังเดียว
อ่าอ่าอ่าฟังอย่างเดียว
ช้างตัวหนึ่ง มันจะมันจะกินม้ากับวัวได้ ให้ได้ทันทีแล้ว ม้ากับวัวก็หนีออกไปแล้ว แล้วคนมาฮึ คิดออกแล้ว ต้อง เป็น ช้างแน่ๆเลย เอาปืนใหญ่ๆ คือคือมีสองคันมากปู โคตรใหญ่
ช้างตาย
อืม รถช้างรถช้างตัวใหญ่มากมากหาทั้งตัวใหญ่มากๆแล้วก็คือเครื่องบิน ใหญ่ๆมี มีปีสองสองข้างแบบแบบแบบนี้เลยจุก็มี แล้วก็มีข้างหมุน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 แบบนี้ด้วย
จริงเหรอ
แล้วก็ยิงปุ้ง คุณแรง
แล้วช้างก็ตาย้
ปุ งอย่างนี้เลย
ช้างตายหรือยัง
ตายแล้ว
แต่วัวกับม้าก็ ตาย
ตายกันหมดเลยแล้วลงเขา
แล้วเขาทำไงอ่ะเขาร้องไห้ไหม
นะคะ ร้องไห้ เฮ้ยต่างบ้านไม่มีอะไรอยู่เลย แต่แต่ถึงใจคือบินไปน้องเราข้ามดีกว่าปะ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 ไปแล้ว
โอ้แล้วก็จบ
ยังไม่จบ
อ่ะยังไงต่อ
โอ้ จะเซาห้องสวยมากเลยแล้วเข้าไปอยู่เรียกว่าเดี๋ยวสูงมาเคาะประตูไม่ได้ ยง แค่ต้องไป ต้องเขา ต้องที่นอนเลย
ใครเข้ามา
ก็เขาเสือ
เสือเข้ามาเลย
เสือเสือก็แต่ แต่น้องหมาเข้าไปนั่นนั่นแล้วก็ ไม่ต้องให้เสือเข้ามานะให้แต่น้องหมาเข้ามาหนังเดียว แล้วก็เอาเอาปืนใหญ่ๆแล้วก็จะขึ้นบินนะแล้วก็ ให้มันเสือข้างแล้วก็กางหมุนหมุนสองข้างด้วยใจแบบเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน
แล้วหมาก็เข้าไปในห้อง
ใช่หมาเข้าไปในห้องคนให้หมาเข้าอยู่แล้ว
แล้วเสือก็ตามมา
แล้วก็ยิงปืนเฮลิคอปเตอร์ยิงไกลมีพลสองตัวก็ ตูมพูดใหญ่
แล้วหมาก็ไม่รู้หมาก็เปิดประตู
ไม่ มามาไม่รู้
มันก็เลยเปิดประตูให้เสือ
ไม่
มันทำยังไง
ไม่ แม่ฟังดังเดียวเข้าใจไหม
เออยังไม่พูดละฟังอย่างเดียว อ่าอ่าต่อ
โอเค แล้วคนบอกว่า ก็ได้แหละ แล้วอุ้ยดู
อืม คนให้ทำไงต่อ
แล้วคน ไม่อยากทำแบบนี้สิ ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้หนูจะลองลองไม่ได้นะ
อ่าโอเคโอเค
ห้ามทำต่อไป
อืมอืม
ห้ามทำทุกวันทุกวันทุกปีเลย
เล่าต่อสิ
โอเค
เร็วนานเกินไม่อยากรู้แล้ว
โอเคได้ แป๊บแป๊บนึง
แล้วมันทำยังไงต่อ
ถ้าหาได้ละทีนี้ ก็กระโดดลงไปก็จะขึ้นบิน บนอันเดียวจะก็ขึ้นบินจะจอให้ลงได้น้องน้องหมาเฮ้าเฮ้า ฉันจะออกไปไม่ต้องออกไปเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันเอาปืนไปด้วยได้เลย แล้ว แล้ว แล้วโคคนกับน้องน้องหมาก็ออกไปพร้อมกันเดินเดี๋ยวเสือ เข้ามาแล้วก็ปิดประตูเลยก็ล็อกก็ล็อกด้วย